พี่ญา ยายทำขนมมาฝากพี่ญาให้ไปลอยกระทง
โอ้ยดูดิพี่บ่าว ตายายทำหรือตาทำ
ยายทำ
นี่กระทงขนมไข่นี่ลูกค้า ตาจะทำขายไหมปีหน้า ปีนี้ทำทันไหม
ก็ ก็ทำเรื่อยๆวันนี้ก็ทำได้
วันเนี้ยวันเนี้ยทำได้ไหม โอ้และทีนี้เราเรา
ก็ ก็ทำ
แล้วตาจะมาให้หนูตอนเย็นเหรอ
<laughs> ก็มาตอนนี้แล้วก็ให้ตอนนี้
อืมก็คือ
ตอนเย็นเดี๋ยวทำขายที่ร้าน
อ๋อทำขายที่ร้านนะคนไหนอยากได้กระทงคนไหนอยากได้กระทงขนมไข่ตาตามไป
หน้าร้าน ไปซื้อได้ที่ร้าน
ไปซื้อที่ร้านตาได้เลยร้านตาอยู่ที่ไหน
ตลาดนานาเจริญ
ตลาดนานาเจริญนะทุกคนตามตาไปซื้อด้วยนะวันนี้ตาทำให้พี่ญาเพราะอะไรถึงทำให้พี่ญา
คง
เป็นวันลอยกระทงยายก็เลยบอกว่าเอาไม้พี่ญาลอยกระทงใช่ไหม
ใช่
ขอบคุณตามากเลยนะรู้ไหมขนมไข่ตาเนี่ย
กินได้
มันขายดีมากเลยตอนเนี้ย แล้วมันดังมากเลยนะเพราะทุกคนเดินเข้ามาในร้านพี่ญาเขาจะถามว่าไงรู้ไหมขนมไข่ตายายมีไหมมีไหมเพราะเขาอยากช่วยตาซื้อตาภูมิใจไหมที่มีคนรักตาเยอะเลยแล้วได้ขายขนมกับเรามาประมาณกี่วันแล้ววันเนี้ยจะเดือนหนึ่งแล้วเนาะเป็นไงดีไหม
ก็ ก็ดีคนรู้จักขึ้นเยอะ
อืมแล้วก็ชีวิตดีขึ้นไหมตา หาเงินได้เยอะกว่าเดิมไหม
ก็ได้เยอะ
แล้วทีนี้ชีวิตนี้คือว่าเราคือเราไม่ เรารู้สึกว่าเรามีรายได้ทุกวันนี้เราเป็นยังไงช่วยบอกคนที่เขาอยากเอาขนมมาฝากขายพี่ญาหน่อย
ก็ดีขึ้นมีเงินขึ้นมีงานทำขึ้นเยอะ
อืมชีวิตมันก็จะดีตามใช่ไหมแล้วลูกบอกว่าไงลูก
ก็ว่าขายดีเยอะเลย
ลูกลูกชอบไหม
ก็ชอบ
อ่าแล้วทีนี้ยายเป็นไงยายไม่เห็นมาเลยเดี๋ยวนี้
ก็ต้องตอนนี้ก็เปิดร้านก็ต้องดูหน้าร้าน
อืมยายดีใจไหมทุกวันนี้ยายดีใจไหม
ก็ดีใจ
นะขอบคุณตามากเลยนะคนไหนอยากได้ คนไหนอยากได้ขนมไข่ กระทงขนมไข่ตายายตามไป ซื้อกับตาได้เลยนะที่ตลาดนานาเจริญใช่ไหมตาไปขอบคุณมากตา
ใช่
ขอให้ตามีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ ถ้าเราถ้าเราไม่ได้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันคือถ้าเราไม่มีบุญต่อกันเราอาจจะไม่ได้เจอกันทีนี้เรามีบุญต่อกัน
ยายก็ ดูที่บอก
เป็นไงล่ะรักพี่ญาไหม รักไหม
ดี
คิดว่าพี่ญาเป็นคนยังไง
ก็ดีใจบุญช่วยเหลือคน ตกทุกข์ได้เยอะ
อ่าบางคนไม่ได้ไม่ได้พี่ญาบางคนมาเนี่ยเขาไม่ได้ได้เหมือนตานะ เพราะพี่ญาเลือกเลือกของที่จะมาขายที่ร้านไม่ใช่ว่าพี่ญาจะเอาใครก็ได้มาขายที่ร้านนะของพี่ญาเนี่ยมันต้องซื้อเลือกของดีๆและอร่อยไหมตาทำได้คือตาเขาจะทำแบบว่ายังไงอ่ะวันแรกที่ทำทำมายังไงวันวันวันต่อต่อมาตาก็ทำได้อร่อยเหมือนเดิมตาไม่เคยเปลี่ยน ถ้าตาตาทำอย่างเงี้ยตลอดหนูจะขายให้ตาตลอดเลยนะหนูจะสนับสนุนตาตลอดเลยนะขอบคุณมากตา อันนี้หนูจะไปลอยกระทงขนมไข่ทุกคนขนมไข่เนี่ยลอยกระทงแล้วดีนะปลาจะได้กินอาหารของเราด้วยแล้วเราลอยกระทงเราก็จะได้บุญนะไปหาซื้อขนมไข่กระทงขนมไข่กับตาได้เลยนะที่ตลาดนานาเจริญนะตามตาไปเยอะๆนะช่วยกันนะ ตาขอบคุณค่ะ
ครับ
สวยอ่ะพี่บ่าวสวย
โอเค